สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศตอนสายๆมื้อนี้เพิ่นสตาร์ทรถเฮ็ดหยังน้อ ว่าสิเดินทางแล้วบ่ สวัสดีครับ มาดของบัลลังก์เลยเนาะนี่เนาะ
เฮ้ย นั่งก่อน พ่อพญาก่อน
เออ เอา
ให้ผู้เฮ็ดนั่งก่อน
เออ เอา เพิ่นกำลังรื้อเวทีครับผม
ว่าสิเอารถขึ้นฉาก ว่าสิเก็บฉาก
อ๋อ เก็บฉากก่อน
ครับ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่แล้ว
ค่อยต้องเลื่อนบ่นี่ เลื่อนบ่
เลื่อน เลื่อน
เอาเลื่อนรถให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ฮะ โอ้ จักหน่อยพุ่นว่า เดี๋ยวข้อยก็ไป เอา โอ้ รื้อฉากแล้วครับพี่น้อง เตรียมงาน เตรียมงานวันที่ 5 ครับผม รื้อฉากแล้วครับ เดี๋ยวก็รื้อเวทีไปแล้วครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เลขบ่ถืกก็เบิ่งคลิปคือเก่าหั่นล่ะ ห่าแดกดากมันนี่ ห่าแดกดากมันนี่ โอ้ คือจั่งเห็นอันพ่อพญามาแต่เช้าแท้วะ พ่อพญาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ รื้อแล้วครับ รื้อฉากก่อนวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ซ้อมนะครับผม วันนี้ซ้อม โอ้ อาจารย์เบิร์ดยังนอน อาจารย์เบิร์ดยังนอนครับ อากาศคือฝนสิตกพี่น้อง ว้าว มีฮอดควาย โอ้โห โอ้โห ได้หยังกินข้าวเนาะทางพุ้น ป๋ามด โทรหาผมทำไมเมื่อคืนเนี้ย โทรหาผมทำไม ผมหลับแล้ว แม่นุ้ยจะกินหยัง
แต่ว่าเขาบ่มีแนวขูดบักพร้าว
คือฝนสิตกนี่ ป๊าด
เฮ็ดจังได๋ข่อยสิได้กินแนว บ่มีแนวขูด
ไปยืมเขา ไปยืมเขา
ยืมเขา
จักแล้ว สิไปโกสุมอยู่ ฝากซื้อบ่ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม
110
ได้แปดแปดแปดกว่าแล้ว
ป๋ามดโทรหาผมทำไมเมื่อคืน
อ๋อโทรหา
สวัสดีครับ
ไปกันครับไปกันมามามา
พอแล้วครับ
นั่งกันนะครับ
เอาเลยเอาเลย
มาได้สิบโมงนะนั่งกันนะอ่ะ
ข้อยบ่กินหนู
ผมเป็นหนู
กินบ่กินบ่
จอนฟอนครับ
บอกตรงๆเลยนะวันนี้หล่อมาก
โอ้โห ขอบคุณครับ FC
เอ้าหล่อจริงหล่อจริงๆ
ขอบคุณ FC กานต์ชัย Official ขอให้รวยๆรวยๆครับผม
คนดูกี่หมื่นแล้ว
ไม่รู้ครับ
20,000กว่าแล้ว
คลิปไหนอะ
พ่อพญาน่ะ
อ๋อพญาตัวปลอม <laughs> ไม่ใช่ตัวจริง
พ่อพญาคนใหม่
ไม่กำลังเรียนอยู่กำลังเรียนรำอยู่กำลังเรียนรำกับอาจารย์อุทิศอยู่
โอ้กำลังมาเห็นนะผมยานอยู่นะครับ เดี๋ยวไประเบียงนะครับ
สอนเพื่อเป็นเกร็ดเพื่อเอาไปเป็นความรู้เฉยแต่
แจ้งได้ง่ายนะครับเนี่ย
เอาถามก่อนโทรหาผมทำไมเมื่อคืนตอน4 ทุ่มกว่า
4 ทุ่มกว่าจะคุยด้วยจะคุยด้วยปลอบใจไง
เกือบ 5 ทุ่ม ปลอบใจเรื่องอะไร
หวยแดกไง
ของผมไม่เท่าไหร่นี่ปลอบใจนี่
ปลอบใจ
ซื้อ 80 เนี่ย
หวยกินไงเหรอ
มันออก08
โอ้โหไม่กลับอ่ะ
เออ คักว่าจะวะ
คือบ่เสียแล้วใช่ครับ
อ่า
หึ
คือบ่เสียแล้วใช่
เว้าแต่วาดในพุ่นน่ะ
โอ้แต่ครับโอ้
อืม
มา
ตื่นเช้ากับมา
ออมยังน่ะ
เมื่อเช้าก็เปิดมาเบิ่งเอาไอ้อาทิตย์เจ้าคือว่า
ป๋ามดหล่อมากเลยวันเนี้ยดูสิ
โอ้
แต่งตัวจะไปไหนถามจริงๆ
อ๋อก็
ที่แรกว่าจะเอารองเท้าไปผมว่าอาการไม่แล้วคู่นึง
มา
เออ
อ๋อ
คนนี้ก็ที่มาให้ผมว่าอาการมาให้นะครับผมว่า
โอ้ โหอาจารย์เออเดี๋ยวให้คู่แล้วกันโอเคเดี๋ยวหามาให้
เอา
เออ
เอา 42หรือ 43
คนนี้ เอาคู่นี้เหรอครับ
เอาเลย
ไม่คู่นี้ไม่ได้คู่นี้ใส่อยู่โถเอ้ยเอาคู่ใหม่พี่
แล้วครับ แล้วครับโอ้ครับขอบคุณครับ
เออ
อีหยังนี่ออมหยังนี่
42ครับ
มือสองอ่ะเสียหาย
ครับหนูครับ42ครับ
หนูโอ้ยบ่กินเด้
42 43ใส่ได้อะ
ครับครับขอบคุณครับ
ต้องลองก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้แล้วมัน
ครับ
บรรยากาศกินข้าวเช้าครับพี่น้อง
ข้าวเช้า
พอที่จะสิไปไสคือแต่งตัวรอแท้
การใช้
ถ้าติดแบบนี้ครับ
เนี่ย ลำการลำที่ถูกต้องนะผมมาหาความรู้กับ อาจารย์อาทิตย์
ซ้อมหรือยังล่ะซ้อมหรือยัง
ซ้อมแล้ว
ลองสักท่อนสิ
เดี๋ยวคนดูเยอะ
เอาก็ให้คนดูด้วยเอานิดนึงเอ้ย
เดี๋ยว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 
นิดนึงป๋านิดนึง
เอาไว้ก่อนเอาไว้ซ้อมดีๆก่อนขอนิดนึงเดี๋ยวก่อนใจเย็นของดี
ตกลงจะเป็นจริงๆใช่ไหมหรือจะเอาชุดมาให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นแต่ผมแบบว่า
ชุดผมมีอยู่ เป็นเถอะ
ไม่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 ผมไม่ชอบผมชอบแต่ผมขอเป็นตัวสำรองสนับสนุน
ผมจะได้กลับไปอยู่บ้าน เอา ถ้าเป็น วันไหนผมกลับไปอยู่บ้านวันนั้นเลยถ้าเว้าอีสานได้หรือเว้าซ้ำผมนี่ผมกลับไปอยู่บ้านเลย
โอ้โห โอ้โห
เขาได้กันบ่
ถ้าเว้าบ่ได้ผมก็ไม่กลับเลย
ไม่ใช่การชัย
ก็คงไม่ได้กลับหรอกเนาะเพราะว่าพูดไม่เป็น
การชัยนี่ ต้อง เอ่ยถึงคุณภาพการชัยก่อน
ครับครับ
เพราะว่าการชัยเนี่ยดูนอกจะไม่ค่อยหล่อนะแต่ตัวจริงเขาเป็นคนหล่อมากหน้าตาดี
อ่า อืม อืม
แล้วก็ วาจาหรือคำพูดนี่ได้ใจ
ครับผม
พูดดีแล้วก็พูดแบบธรรมชาติ
อืม
ได้เนื้อหาสาระ ครับผม อยู่เบ FC กานต์ชัยแล้วกันงั้นดีกว่า
อยู่แบบนี้อยู่ยาวเลยเนาะ
อยู่ยาวครับผม
เขาให้อยู่ไหมล่ะ
<laughs> อยู่ยาวครับบอส
<laughs> แล้วเขาให้อยู่ไหมบอสให้อยู่ใช่ไหม
ก่อนจะอยู่ให้ยาวนี่ต้องอยู่ให้ได้ก่อนบอส
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าบอสก็ใช่อยู่หรือเปล่า อยู่ให้ได้ก่อน
67ก็กลับโขงเจียมแล้วผม
ว่า โอ้ผมก็กลับ
<laughs>
<laughs> ผมคงไม่อยู่แล้ว <laughs> ฮะเสร็จผมไปแล้วผมไม่ได้กลับบ้านประมาณเกือบ2 เดือนกว่าแล้ว
โอ้เนาะ
โอ้คิดถึง
พี่น้องครับ เขาว่าอัน เขาคุยมาในอันคอยไล่สดเมื่อคืนนี่ พออาทิตย์อันวันพระก็ยังไปไต่หนูอยู่เขาว่า
อาทิตย์นี้มือปราบหนูเลยแล้วก็เป็นคนปีหนูด้วยนะ
มือปราบหนู แต่แกชอบจริงๆเนี่ย
แกชอบหนู
ไม่แกชอบจริงๆเนี่ยไม่ใช่หนูนะ
ครับ
อีหนูแกชอบจริงๆเลย
อ๋อ
ไม่ต้องเราต้องอยู่ที่ต้อง
ถามจริงอาจารย์อาทิตย์โสดจริงๆเนี่ยนะ
จาน เมื่อคืนนี้สอบหมกกุ้งมา
นั่นนั่น
สวดไหมล่ะ
เมื่อคืนน่ะ
โสด
สวดไหม
โสดที่ผมไม่เห็นมีใครมาเลย เออ
<laughs> แฟนผมอยู่ที่บ้าน
มีใครมา ฮะ
เรียกพยาอยู่ที่บ้านนะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ กล้าพูดว่าโสด
<laughs> ไม่
ไม่กล้าเลยเพราะว่าแม่ปานีแกดูคลิปอยู่ไงโสดคอยดูมึงตายเลยกลับไปเนี่ย
เดี๋ยว ฮะ เหรอ เหรอ
แม่พยาอยู่ที่บ้าน
แม่พญาอยู่ที่บ้าน
อ๋อแม่ยายอยู่บ้านอ๋อ
ปกติจะมาด้วยกัน
อ๋อ
แต่พอดียาก
ครับอืมแต่อาจารย์ที่หน้าตาดีอยู่แล้วไม่เป็นไร
โอ้ยสุดยอดแล้วเนาะ
หาอะไรก็ได้เออหน้าตาดีลำดี
ปั่นห้ามตากคนแล้ว
เออ
มัน
ปั่นห้ามตากแล้ว
นะ อืม
นี่มันไม่มันจับปี
ครับผม
มาซ้อมลำครับวันนี้มาซ้อมลำ
วันนี้5 โมงนะอย่าลืม
เราไม่ลืม
พ่อพญา
ไม่ลืม
วันนี้ก้อยชาลินีเข้ามาซ้อมด้วยป่ะ
มาน่าจะมา
อ๋อ
อะไรแรกแซ่บ
มาซ้อมด้วย
มา
นางเอกใหม่ของเรา
โอ้นางเอกใหม่
สวยด้วย
สวยด้วย
นะ
คนที่ร้องเพลงก่อนนอนแน่นใช่ไหม
อันนั้นสวยที่สุด <laughs> ไอ้ผมผู้จัดการผมก็ต้องไอ้นั้นหน่อยเพราะว่าต้องเป็นธรรมชาติ
<laughs> เออมันก็ต้อง เออ
เพราะผมเป็นผู้จัดการเขาจ้างผมผมก็อยู่ต่อถ้าเขาไม่จ้างผมผมก็ต้อง
เออ ผมก็ไปใช่ไหม
เก็บเสื้อผ้ากลับบ้าน
เป็นผู้จัดการเขาใช่ไหม
แต่ต้องทำงานดีๆนะเพราะว่า
ก็ทำสุดฝีมือแล้วเชียร์สุดสุดสุดฤทธิ์แล้วสุดสายใยเนี่ยคือเชียร์
เพลงเพลงใหม่อะไรกอดกอดน้องคุณบอเพราะมากเลยเห็นร้องในเมล่านั้น
ก่อนน้องอุ่นบอ แต่ดูแล้วก็ เข้าตาบอสนิดหน่อย
อืม
ยังไม่เต็มยังไม่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
โอ้ อืม
แค่นั้นเอง
ยังไม่เต็มร้อยใช่ไหม
เต็มอ่ะเราให้บอสเต็มร้อยอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไรนี่ออมเป็นอะไรนี่
ก็มันโตเลยเพราะนั้นดอก
ครับฮะ ลาบยังนี่
ทีนี้มันตีบอก
เดี๋ยวผมซิมครับ
กินเลย
ฮะ
ก็แซ่บ
ซิมมังกรครับ
นี่ยังน่ะ
น้ำซุป
ลาบยัง
ไม่ได้เคยจะให้ขอ
มาจากบองครับ
โอ้ก็ว่าสันแล้ว
ปลาร้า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 บ้านเราปลาร้าบ้านเราปลาร้าบ้านเรา
วันนี้ผมจะไปกินอันนั้น วันนี้ผมจะไปกินอัน อ่ากะเพราเอ้ย
ครับ
คะน้าหมูกรอบอร่อยมากอยู่โกสุม
แต่ ผม
กินไหมจะซื้อมาฝากสักกล่อง
ไม่
คะน้าหมูกรอบไข่ดาวอร่อยมากเลย
เอาไว้ก่อนผมตอนนี้ผมหยุดแป้งก่อน
แต่หุ่นดีมากเลยป๋า
มันยังไม่ดีเพราะว่าผมขึ้นมา10 โล เพราะว่าไม่รู้กินมั่วซั่วไปกับเขา
กี่โลนะ กี่โลนะ 10 โล
10 โล ตอนแรกมา70เศษๆตอนนี้ไป80 80กว่าด้วย
ผมนี่น่าจะ70แต่ว่าพุงผมยุบนะ ยุบลงเยอะอยู่
คนรูปหล่อ
เสียน้อยเสียดอก
คนรูปหล่อ
ฮะ
เสียน้อย
แม่ไม่ได้ใส่เสื้อตัวใหญ่ <laughs> โอ้หล่อคนอะไรเท่ชิบหายเลย
ตอนเปิดดูซื้อไว้ถือมาสิ
ผมให้ละกัน
อ๋อครับ
เดี๋ยวหาให้อาทิตย์นึงภายในอาทิตย์นึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปแล้วอยากได้รองเท้าคู่นี้ใช่ไหม
ยังครับเราถึงเรื่องทีแรกถือมา
ไม่ผม ไม่ซื้อมาผมใส่
มันเล็กนะนี่ป๋าใส่เล็กนะต้องให้จันบูดแล้ว
รองเท้าผมไงเดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ไม่เป็นไร
แกอยากได้คู่นี้อ่ะ
คู่นี้ผมชอบ
โอ้ผมเลยว่ามันงามครับ
เออ
สีชมพูเนาะ
โอ้มันก็คล้ายๆกันนะ
หลายสีนะโอ้ขอบคุณเขาที่ซื้อให้ครับมาเลย
แน่
ไม่ผมไม่ให้อะคู่เนี้ย อันนี้ผมใส่อยู่ ครับผม
หาสารกิจ
เนี่ยทำไมไม่ขอกานต์ชัยอ่ะโอ้โหมา
การทำไม
ให้ไปแล้วคู่
ลายที 2-3
ให้แล้วให้แล้วครับ
หนึ่งดูสิ
หมื่น
ดูสิดูสิดูสิ
ให้แล้วให้แล้ว
นะไหน
ดูสิ ให้ไปแล้วคู่หนึ่ง
อ้าวไหนเอาให้แล้วทำไมจะเอาอีกอ่ะ
เอาอย่างเดียวจะได้คนเบิดเนาะ
ไหนไหนมาดูซิกานต์ชัยให้คู่ไหนอ่ะ
นี่ครับ
นะครับ
อันนี้ Converse ของใครเนี่ย
ของผมครับ
อ้าวแล้วจะมาเอาอะไรอีกเอ้า
มันอยากได้คนเบิดเนาะ
อันนี้ก็ Converse
อันนั้นเบิร์ดคอนครับพี่น้อง
เอออันนี้ก็ Converse
เบิร์ดคอน
มันบ่สวยคู่นี้ครับ
อันนี้คอนเบิร์ดนั่นเบิร์ดคอน
โอ้โอ้ขอโทษครับ ใบไม้เต็มนะครับ
โอ้
เหรอ
โหเต็แค่ดีขนาด วะ
take care นะครับผม
เนี่ย อัน
ผมขอเดี๋ยวพูดนี่ผมขอ ได้ไหมพอดีเลย
นะ
4 2พอดี
เต็มไปโน่น
ผมใส่ได้
กาแฟโอเคไหมกาแฟน่ะ
กาแฟอร่อยครับ
อร่อยอร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก อร่อยมากกาแฟ
ซอง ซองซองยาวๆพยายามกินหน่อยนะ
ผมไม่กินเพราะกิน
จะได้ไม่
ไม่กินนี่กินประมาณทุ่มนึง
นอน เอา
ก็กว่าจะหลับประมาณตี 3
เราตื่นแล้วไปน่ะ
แล้วก็อย่าไปกินซองใหญ่สิก็กินซองเล็ก
ก็ซองใหญ่ไม่กินซองใหญ่ไม่กินไปกินตัวเล็ก
ซองใหญ่เราต้องกินตอนเช้า
ครับผมครับผม
อืมซองเดี๋ยวจะมี เขาจะส่งกาแฟโสมมาให้เดี๋ยวเอามาให้ชิมอร่อยมาก
เอาชิมก่อนนะ
อืมเพราะว่าบำรุงสมอง
ให้ชิมแต่ไม่ให้กินใช่ไหม
ก็แล้วแต่คุณจะกินหรือจะแดกเอาก็ได้แล้วแต่
โอเคโอเค ครับครับผมเอาวันนี้เอาแค่นี้คลิปนี้เอาใหม่ครับขอให้
ครับผม อ่า
แฟนคลับ FC ของกานต์ชัย Official รวยๆรวยๆถูกหวยทุกคนแต่กานต์ชัยไม่ถูกใช่ไหม
อืม สาธุแต่ว่า ไม่ถูก
ครับ
เขาก็ไม่ถูกเหมือนกัน
ครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณป๋ามดนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official วันนี้สายๆอากาศดีเหมือนฝนจะตกนะครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู่คนไว้พ้อกันคลิปนะอยู่ดีไม่แห้ง จะไปดูเสื้อเขาตัดเสื้อให้ อยู่บ้านแม่โดม พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผมนี่อากาศคือฝนสิตกห้าแดกดาก ปุ่น มืด มืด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  ครึมครึม โอ้ยอันเว่าก็ว่า ปั่นเขาวนี้ห่อนๆจัก ปั่นก่อนอันเบาหวานสิขึ้น
กลัวไม่ได้เลยนะ
นี่พี่น้องเนี่ย
กระเด้งเลยอ่ะ
พี่น้อง
อ้าว
เอา
คน
ไฟแรงไฟแรง
ห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่เนาะป๋ากะ
ใคร พี่น้องเจ้าคือบ่ตายจะต้อง
เดี๋ยวอ่านเฮ็ดอีกหวดหนึงดังก่อน
โอ้ยขันกระแตก ป๋า ขันแตกอ่ะซื้อขันมาหน่อยนะ
กลัวไม่ได้เมื่อกี้ ถูกเอวหน่อยเนี่ยสะดุ้งฟิตเลยเขามีไฟมากไฟแรงสูง
เอาคนรอเนาะ
ขอบคุณพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ